ท้องฟ้าในภูมิภาคอาเซียนไม่เคยเงียบสงบเมื่อการแข่งขันด้านยุทโธปกรณ์ทางอากาศทวีความร้อนแรงมากขึ้นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนและถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ Su-30MK จากรัสเซียเครื่องบินที่ถูกยกให้เป็นขุมพลังทางทหารที่รวมความดุดันความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยเข้าด้วยกันบทความนี้จะพาไปเจาะลึกแบบจัดเต็มถึงศักยภาพและพลังที่แท้จริงของ Su-30MK รวมถึงบทบาทของมันในสมรภูมิอาเซียน กำเนิดแห่งนักล่าท้องฟ้า Su-30MK ถือกำเนิดจากการพัฒนาต่อยอดของตระกูลซิคอยอันเลื่องชื่อโดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างเครื่องบินขับไล่รบหลายบทบาท Multi-Role Fighter ที่สามารถทำได้ทั้งการครองอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินการออกแบบของมันถอดแบบจากSu-27แต่ถูกอัปเกรดด้านอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการบินเพื่อให้ตอบโจทย์กองทัพในยุคใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงสุด ดีไซน์และโครงสร้าง รูปร่างภายนอกของ Su-30MK ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซิคอยอย่างชัดเจนด้วยปีกกว้างลำตัวยาวและหางคู่ที่ช่วยเสริมเสถียรภาพการบินจุดเด่นที่สุดคือการติดตั้ง Thrust Vectoring หรือระบบควบคุมทิศทางแรงขับทำให้มันสามารถพลิกแพลงท่าทางได้เหนือเครื่องบินทั่วไปบางครั้งผู้เชี่ยวชาญถึงกับบอกว่า Su-30MK เต้นระบำบนท้องฟ้าได้ พลังเครื่องยนต์อันมหาศาล หัวใจของ Su-30MK คือเครื่องยนต์ Saturn AL 31 FP แบบไอพ่นคู่แต่ละเครื่องยนต์ให้แรงขับมหาศาลสามารถเร่งความเร็วได้ถึงมอก 2 หรือกว่า 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วนี้ทำให้มันเป็นหนึ่งในนักล่าแห่งเวหาที่สามารถเข้าสกัดศัตรูได้อย่างฉับไวและทรงพลังนอกจากนี้ยังมีรัศมีปฏิบัติการที่กว้างไกลกว่า 3,000 กิโลเมตรพร้อมระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศที่ยืดขีดจำกัดไปอีกระดับ ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินที่ทรงพลังย่อมต้องมีดวงตาที่เฉียบคม Su-30MK มาพร้อมเรดาร์ N011 MBAS ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร และติดตามได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่หรือขีปนาวุธด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมันสามารถเชื่อมโยงข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์เพิ่มประสิทธิภาพทั้งในการโจมตีและป้องกัน อาวุธครบมือ Su-30MK มีอาวุธที่หลากหลายและครอบคลุมทุกมิติการรบตั้งแต่ปืนกลอากาศ GS 30-1 ขนาด 30 มิลลิเมตร ไปจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกลเช่น R73 และ R77 รวมถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นดินอย่าง KH-31 และ KH-59 ทำให้มันพร้อมรับมือได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการรบกลางเวหาการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินหรือแม้แต่การโจมตีทางทะเล ความสามารถเหนือคู่แข่ง หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Su-30MK น่ากลัวคือความสามารถในการทำ Super Maneuverability หรือการบินเหนือชั้นกว่าการเคลื่อนไหวปกติเครื่องบินนี้สามารถทำท่าพักเฮล เอสโคเบรพลิกหัวฉับพลันเกือบตั้งฉากและกลับเข้าสู่การบินปกติได้ในเสี้ยววินาทีความสามารถนี้ไม่เพียงสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดแต่ยังทำให้ศัตรูแทบคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเจอกับการเคลื่อนไหวแบบใด su-30MK กับอาเซียน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นพื้นที่ที่หลายประเทศเร่งเสริมศักยภาพทางทหาร su-30MK ได้เข้ามามีบทบาทอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในกองทัพของเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียที่ต่างก็เลือก su-30MK เข้ามาเป็นกำลังหลักเหตุผลไม่เพียงเพราะราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับตะวันตกแต่ยังเพราะความน่าเชื่อถือและศักยภาพในการใช้งานจริง มุมมองเชิงกลยุทธ์ การที่หลายประเทศในอาเซียนเลือกใช้ซู3